จุดแปดแต่ว่า
แต่ครูเขาไม่อยากให้มันยากไง
แกะแล้วนะ
เรียนแค่พื้นฐานเฉย
ใช่ M G A อะจำได้ว่า A
ความเร่งเหรอ
ใช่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 เก่งว่ะ แล้วถนัดเรื่องพวกความจำปะ
ไม่
ถนัดเรื่องแบบไหนมากกว่านะความ มันมีจำกับเข้าใจ
ไม่ชอบทั้งคู่
ถ้าจำนี่ต้องชีวะ ฟิสิกส์ แต่ถ้าเข้าใจฟิสิกส์ฟิสิกส์ถ้าเข้าใจมันก็
โอ้ยอย่ากัด กัดช้าๆกัดช้าๆดิ
ก็เข้าใจเลยอะ
ปล่อยเร็วๆหน่อย
อื้อหือ
ถ้าไม่ทันใจเดี๋ยวจะกัด
แล้วจำกฎสิบข้อของนิวตันได้ปะ
ไม่
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
ข้อหนึ่ง หนึ่งนับถือศาสนา สองอะไร
ไม่
สองรักษาธรรมเนียมมัน
โอ้โหโอ้โห
ไม่ได้ฟังเพลงจริงๆเพลงไอ้ไอ้เพลงนี้เนี่ย
ระวังลูกงับมือนิ้วนะระวังนะ
ไอ้เพลงนี้เลยใช่ไหมที่ขึ้นที่ขึ้นมัธยมมาพี่ก็ยังได้ยินอยู่นะ
อ่ะอันนี้อ่ะ
จริงเหรอ
งับนะ ระวังนะ
เลีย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 ก่อน
ไม่ได้ยินไม่ได้ฟังจากในโรงเรียนตัวเองนะเว้ยตอนมาถึงตอน
เลียก่อนเออ
ลงจากรถตู้อะ เราเลยข้ามสะพานลอยอะ
จากโรงเรียนเหรอ
จากโรงเรียนเก่าเลยอะ
ใช่เหรอวะ
หนึ่งนับถือศาสนา
เออเขาเปิดเขาเปิด
สองรักษาธรรมเนียมมัน
อืม
เดินเดินเข้าโรงเรียนก็พังแล้วก็ร้องไปด้วย สมัยประถมฟังทุกวันเลย
โอ้โหเดี๋ยวเขาดิ เอาเลียเฉยเอาเลีย เอ้ย โอ้โห
งงอ่ะ ได้เรียนพื้นที่ได้ไงวะ
พอแล้วหมดยังเนี่ย
เนี่ยยังไม่เรียน
อ้าว
ที่กดที่
โอ้โห หมดแล้วก็ไปเลยอ่ะทิ้งขยะ
สุดยอดมนุษย์